ลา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 เฮ้ยจริงๆก็เฮ้ยเจ้ายักษ์แกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรของแกฉันจะออกไปเดินเฉยๆอะไรของแก
โอ้โห ฉันเพิ่งทำงานมาไปเลยไปเลยไปเลย โอ้เอ้าสวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่เอ่ยฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนอาจจะงงนะครับว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับผมเพิ่งกลับมาจากทำงานนะฮะทุกคนตอนนี้ก็คือผมทำงานมาทั้งวันได้8 บาทนะครับทุกคนเฮ้ยทำไมเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยวะแม่มีแต่ของเพิ่มราคาแต่เงินเดือนเราเนี่ยไม่ค่อยจะเพิ่มเท่าไหร่เลยดูสิได้วันละ8 บาทโอ้ตายตายตายเฮ้ยแต่แปลกว่ะแต่ทำไมเจ้ายักษ์ไม่ค่อยจะหาเรื่องเราเลยว่ะดีอะดีแล้วทุกคนนะคือวันนี้ปกติแบบถ้าเจ้ายักษ์มาเจอเรามันจะไล่ฆ่าเราใช่ป่ะเพราะว่าเราไปหาเรื่องมันไว้เยอะแต่วันนี้แปลกเว้ยเดินผ่านเราแล้วก็เดินผ่านไปดีละเดี๋ยวเราเอาเงินเก็บก่อนละกันนะทุกคนนะนี่เงินผมเยอะใช่ไหมล่ะทุกคน จริงๆไม่ได้เยอะหรอกทุกคนนะมีแค่นี้ <laughs> กองเดียวหลังจากทำงานมาหลายวันเลยนะครับผมนะทำงานมา8 วันเราได้มรกตมา1กองนะครับทุกคนแล้วก็นี่เราซื้อเนื้ออันนี้มากินนะครับมีน้องหลายคนบอกว่าอันนี้มันคือเนื้อซอมบี้นะครับทุกคนนะใช่หรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้อ่ะแต่ผมขอไปจ่ายตลาดก่อนละกันทุกคนนะตอนนี้ก็มันก็ถึงตอนเย็นแล้วตอนเนี้ยก็ต้องไปหาซื้ออาหารซื้อของใช้ในบ้านนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไม่มีของใช้ในบ้านนะครับเดี๋ยวตลาดมันจะเลิกกันก่อนโอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปตลาดกันก่อนดีกว่าทุกคนนะฮ่าฮ่าทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งออกจากบ้านละกันนะครับผมสถานการณ์โรคโควิดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมนะก็อยู่บ้านดูพี่ดีกว่านะครับผมถึงพี่จะลงไม่ค่อยทุกวันก็เถอะ <laughs> โอเคทุกคนนะ นี่เรามาถึงตลาดแล้วเราซื้ออะไรดีนะ เนื้อกงเนื้อไก่เดี๋ยวโอ้เนื้อเบื่อละอยากกินอย่างอื่นบ้างแอปเปิลทองแพงเอ้ยแต่แครอททองก็กินได้นะแต่มันแพงอ่ะอันละ3 บาทเลยแหละแล้วก็อุ้ยพายชิ้นละ2 บาทเหรอเอ้ยน่าลองนะน่าลอง เอาสักประมาณ8 ชิ้นละกันทุกคนนะ8 ชิ้นเอาพายสัก8 ชิ้นละกันโอเคซื้อหน่อยนะครับลุงนะนี่ซื้อพายทุกคนเราซื้อพายฟักทองไปกินหน่อยละกันเพราะว่ามันเป็นทั้งอาหารแล้วก็ของหวานด้วยร้านปลาก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลยจำได้ว่าเราซื้อไปแล้วแล้วเอาไปไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคนลืม <laughs> ซื้อไปไว้แล้วอ่ะซื้อไอหัวมังกรว่าถ้าจะไม่ผิดไม่งั้นก็หัวคนนี่แหละเนี่ยหรือว่าหัวซอมบี้วะแล้วไอ้น่าจะเป็นหัวซอมบี้แน่ๆเลยแล้วเราเอาไปไว้ที่ไหนก็ไม่ลืมแล้วเนี่ยช่างมันเถอะละกันทุกคนนะ มีอะไรอีกไหมนะร้านเค้กเหรออยากซื้อเค้กสักก้อนนะแต่ ซื้อไปเลยละกันทุกคนขอสักก้อนนึงละกันนะเอาไปไว้หน้าบ้านเจ้ายักษ์ไม่ค่อยจะเอาเค้กมาใส่ตรงแบบที่ดักหนูเท่าไหร่เลยทุกคนนะใช่ปะเซ็งจริงๆเลยทุกคนแต่นี่ร้านอะไรอะทุกคนร้านอะไรอะเอ้ยร้านใหม่เหรอทุกคนเขายังไม่เอาป้ายขึ้นเลยอะร้านอะไรลุงครับลุงขายอะไรล่ะง้อแกก็เปิดดูแล้วไม่ใช่เหรอฉันขายปลายังไงล่ะแหมไม่มีตาดูเลยนะแกเนี่ยเอา <laughs> อะไรวะเนี่ยแค่ถามไปเฉยลุงก็ด่าแล้วทุกคนไม่ซื้อแม่งเลยดีไหมเนี่ยทุกคนโอ้ลุงขอโทษนะลุงแค่ปากร้ายไปหน่อยนึงเมื่อวานนี้ลุงทะเลาะกับเมียอ๋อ ทะเลาะกับเมียแล้วเอามาลงที่ผมเนี่ยนะลุงนะโอ้ยลุงขายปลาอุ้ยปลาก็ไม่ได้ถูกๆนะเนี่ยก็มันไม่ถูกไม่แพงมันราคาพอดีพอดีราคาตลาดลุงครับผมอยากเลี้ยงปลาผมต้องไปเลี้ยงที่ไหนอ่ะอ๋อ นายนี่มันโง่จริงๆนะคนปกติก็คงเอาไปเลี้ยงในอ่างปลานั่นแหละนะถ้านายมีอ่างปลานายก็สามารถเลี้ยงได้นะแต่ถ้านายไม่มีนายก็เก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่าตอนเนี้ยคือปลามันต้องอยู่ในน้ำที่มันลึกนิดหน่อยนะแต่นายสามารถเก็บได้หลายวันอยู่นะเพราะว่าฉันมีอ่างเล็กๆให้โอ้ โอเคครับลุงผมอยากเลี้ยงปลาสักประมาณ กี่ตัวดีนะถ้าเหมาหมดนี่เป็นกี่บาทวะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนดิกี่บาทวะเนี่ยเอาเงินมารวมกันดูทุกคนโอ้36 บาทเหรอโอเคเราสามารถซื้อได้ทุกคนงั้นผมเหมาหมดเลยแล้วกันนะลุงนะผมอยากเลี้ยงปลาในอ่างทิปด้วยเป็น37 บาทแล้วกันนะลุงนะทุกคนผมจะเหมาปลาหมดเลยนะครับทุกคนนะเราไปหาที่เลี้ยงทีหลังแล้วกันเพราะว่าผมอยากเลี้ยงปลามากๆเลยผมเป็นคนชอบปลามากๆเลยทุกคนดูนี่สิพวกมันน่ารักมากๆเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวนะเลี้ยงให้เป็นหมวดหมู่โอเคปลานีโม่นะครับผมแล้วก็ปลาแซลมอนแล้วก็ปลาคลอสนะครับทุกคนนะเดี๋ยวลุงครับเดี๋ยวผมไปหาที่เลี้ยงปลาก่อนนะครับลุงไปแล้วนะโอ้เดี๋ยวก่อนไอ้โนมเดี๋ยวมึงไปอะไรครับลุงจะเอาตังทอนเหรอผมไม่เอาที่เหลือทิปไม่ใช่ไม่ใช่แกซื้อเยอะนะลุงก็จะกลับบ้านไปทะเลาะกับเบียร์ต่อแล้วโอเคเดี๋ยวลุงให้ปลาที่เหลือแล้วกันนะเอาไปฟรีเลยปลาปักกระเป้าที่คนไม่ต้องการอุ้ยใช่เหรอลุงอุ้ยเราได้ปลาปักเป้าฟรีด้วยทุกคนโอเคผมขอเลยแล้วกันนะครับลุงขอบคุณมากครับลุงนะเดี๋ยวครั้งหน้าผมมาอุดหนุนอีกทีนะโอเคทุกคนเราได้ปลาปักเป้ามาฟรีด้วยว้าวของดีของดีทุกคน ดีดีดีโอเคเก็บไปเก็บไปเก็บไปแล้วก็โอ้เราได้ทั้งพายแล้วก็ได้ทั้งเค้กกลับบ้านแล้วก็โอ้โหแถมมันเหลือเงินตั้ง6 บาทกลับบ้านเนี่ยทุกคน น่าภูมิใจจริงๆเลยนะเหลือเงินซะด้วย <laughs> ว้าวสุดยอดเลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านว่ะจะว่าไปเราจะเอาไปเลี้ยงที่ไหนวะเนี่ยปลามันไม่ใช่น้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดไว้แล้วว่าจะเอาไปเลี้ยงในอ่างตรงนั้นน่ะเลี้ยงไปอ่างตรงนั้นน่ะอ่างตรงล้างมือไอ้เจ้ายักษ์อ่ะแต่ปลามันเยอะเกินไปไงถ้า 2-3 ตัวมันพอเลี้ยงในอ่างได้เว้ยแต่นี่มันปลามันแบบโอ้โหเป็น10 ตัวเลยทุกคนผมขอคิดก่อนละกันนะว่าเอาไปเลี้ยงที่ไหนแล้วก็กินเนื้อซอมบี้เดี๋ยวจริงๆนี้เป็นเนื้อซอมบี้จริงๆเหรอทุกคนถ้าเป็นเนื้อซอมบี้จริงๆนี่เรากินเนื้อซอมบี้มาตั้งนานเลยเหรอเนี่ยแล้วเราไม่เห็นแบบมีสถานะหิวเลยทุกคนทุกคนมั่วหรือเปล่าเนี่ยฮะแหมโอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาไปเลี้ยงไว้ในห้องน้ำเจ้ายักษ์ก่อนละกันทุกคนนะเพราะว่าอ่างเจ้ายักษ์เนี่ยมันอันใหญ่ทุกคนโอเคเดี๋ยวนอนก่อนละกัน ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยทุกคนไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตามที่เรานัดหมายไว้เดี๋ยวก่อนจะไปทุกคนนะเดี๋ยวเราเอาไอดีมาไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาเงินเก็บแล้วก็เอาพายฟักทองไว้นี้แล้วกันแล้วก็เค้กเหรอเค้กอ่ะผมเอาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกันทุกคนเผื่อเราจะได้กลับมากินโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเอาปลาไปเลี้ยงที่อ่างอาบน้ำเจ้ายักษ์ดีกว่าทุกคนนะทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเอาสัตว์ไปเลี้ยงในอ่างอาบน้ำเจ้ายักษ์แล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยคืออ่างมันค่อนข้างใหญ่นะครับปลามันจะได้ไม่กัดกันเองนะทุกคนนะมันจะไม่ได้ไม่แย่งอาหารกันโอเค ไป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 นะฮะโอ้โหเดี๋ยวทางเดินนี่แบบใช้ได้เลยเนี่ยทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะเอาปลาปักเป้าลงไปก่อนละกันทุกคนนะเพราะว่าปลาปกตินี่ ไม่รู้ว่ายังไงนะไปเลยลูกพ่อไปเลยไปเลยนี่ไปเลยไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวโอเคอย่ามาใกล้พ่อนะอย่ามาใกล้พ่อนะเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวเราโดนทุกคนโอเค เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนนะผมคิดว่านะคือปลาพวกเนี้ยถ้าเราเอาไปใส่ไว้ในเนี้ยคือปลาไม่ต้องตายแน่ๆเลยถ้าเจ้ายักษ์มาเห็นนะทุกคนมันต้องจับไปกินแน่ๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยงแค่ปลาปักเป้าแล้วกันทุกคนนะ <laughs> แล้วก็รอไอ้เจ้ายักษ์มาอาบน้ำพอมันอาบน้ำปุ๊บมันก็จะโดนปลาปักเป้าทิ่ม <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็ไปแอบก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวรอให้เจ้ายักษ์มันเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้แอบดูมันตอนที่มันอาบน้ำแล้วก็โดนปลาปักเป้าทิ่มตูดตายทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวก่อนที่เราจะรอให้เจ้ายักษ์มันกลับมาอาบน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาปลาพวกนี้ไปใส่สระน้ำก่อนแล้วกันถ้ามันอยู่ในถังมันต้องตายแน่เลยทุกคนโอเคมาอยู่ในนี้ก่อนนะอย่าหายไปไหนนะหวังว่ามันคงจะไม่ลงท่อใช่ไหม <laughs> ถ้ามันลงท่อเราไปตายนี่ <laughs> เซ็งเลยนะทุกคนนะอุตส่าห์ซื้อมาต้องแพงโอเคเลี้ยงในนี้ก่อนแล้วกันปลาเขียดร้อนเราหายตัวนึงไม่นะเนี่ยปลาเขียดร้อนเราวางเมื่อกี้มันหายไปตัวนึงอ่ะตายเถอะโอ้โหลง แค่วางเฉยๆก็ตายแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรโอ้โหอย่างนั้นมันก็เหลืออยู่หลายตัวอยู่โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปแอบก่อนละกันจะยังมันคงต้องมาแน่ๆแหละเดี๋ยวเรามานั่งรอในนี้แหละทุกคนนะเฮ้ยไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนเรารอก่อนละกันทุกคนเฮ้ยนานจริงๆเลยนะ
ลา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 
เฮ้ยไอ้เจ้ายักษ์มาแล้ว
ฉันอาบน้ำดีกว่า วันนี้โคตรร้อนเลย
เอ้ยมันร้อนทุกคน
ผ้าอยู่ไหนนะ ชึบโอเค
ดูดิดูดิ
ชึบ มันคือโอ้โหปลาปักเป้าอะไรเต็มเลยเนี่ยอุ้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 ยโอ้โหใครมันบังอาจเอาปลาปักเป้ามาไว้ในนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้ยทุกคนไอ้เจ้ายักษ์มันอาบน้ำแล้วโดนปลาปักเป้าทิ่มตูดโดนพิษด้วย
โอ้ยเกือบตาย โอ้ฉันจะไปเอามีดมาทิ่มแกให้หมดฆ่าแกให้หมดเลย
เฮ้ยทุกคนมันจะฆ่าปักเป้าเราเราต้องมาเก็บคืนไม่นะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บคืนก่อนทุกคนนะมันจะฆ่าปลาปักเป้าเราเราไม่ยอม <laughs> แต่แบบอยู่ดีเดินเข้าไปปุ๊บโดนทิ่มเฉยเลยเหรอเนี่ยโอ้มันไปจับปลาปักเป้าทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนเองโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยอย่าทำเราสิทุกคนเอาเราไปจับไปได้เหรอเฮ้ยปลาปักเป้ามันจับไปได้อ๋อมันต้องใช้น้ำก่อนดีกว่าใช้น้ำนี่ไม่ได้ไม่ได้นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบตายเกือบตายมาตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเฮ้ยเจ๊ป๊บโอ้โหอยู่เด้งๆเซ่จะจับ เดี๋ยวแกก็ตายด้วยฝีมือเจ้ายักษ์หรอกให้ตายเถอะนะมันยิ่งโหดร้ายอยู่ไอตัวเนี้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันเราจับเรียบร้อยแล้วทุกคนนะอ๋อลงไปข้างล่างโอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ไหน แกอยู่ไหนฮะ
อุ้ยทุกคนมาเข้ามาก่อนอุ้ย
ไหนเอ้า
แอบอยู่ข้างล่างก่อน
หายไปไหนแล้วเนี่ย หรือว่าฉันคิดไปเองวะเมื่อกี้แต่มันเจ็บนะเมื่อกี้น่ะ แกไปไหนของแกเนี่ย
ทุกคนดีนะเราเอากลับมาก่อนเฮ้ยมันกลับไปแล้วทุกคนเอาไปใส่คืนมันต้องกลับมาอาบน้ำไม่แน่เลยเพราะว่าวันนี้มันร้อนมากโอเคเฮ้ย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 แล้วเราว่าจะว่าไปเราจะเอาใส่ยังไงวะเนี่ยนี่น้ำตรงนี้น้ำตรงนี้โอเคไม่ได้ใส่อย่างนั้นโอเคโอ้ยเกือบ
เฮ้ย
ทุกคนเราต้องใส่อยู่ไกลหน่อยนะครับทุกคนนะไม่งั้นนี่มันทิ่มเราตายแน่ๆเลยผมเกือบตายเพราะไอ้ตัวเนี้ยหลายรอบละโอเคแล้วก็ดีเรียบร้อยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะเดี๋ยวรอเจ้ายักษ์มาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับทุกคนนะ
ใช่ ฉันไปเอาผ้ามาแล้ว
โอเคทุกคน
หวังว่าจะไม่มีอะไรในนี้อีกแล้วนะ
เฮ้ยมันอาบน้ำดิลงไปเลยลงไปเลยเฮ้ย
โอ้ อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโดนอีกรอบ
ไอ้ปลาปักเป้านี่ฉันไม่ได้คิดไปเองแน่โอ้ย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 
วาย วายไอ้เจ้ายักษ์โง่วายวาย
ฉันเอามีดมาด้วยฉันจะมาแทงตูดแก
ดีแน่ โอ้ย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 
นี่นี่ นี่และไอ้ปลาปักเป้าแกนี่มันต้องตาย
โอ้ยอย่าฆ่าปลาฉัน
ต้องตาย
จะซื้อมาแพงอย่า
ตาย
เฮ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยไอ้เจ้ายักษ์โง่
นี่เด้ นี่เด้นี่เด้แกใช่ไหมเป็นคนบงการเนี่ยฉันเกือบตายเพราะแกเนี่ยนี่แน่
จะไม่แกอาบน้ำหรอกปลาปักเป้าสุดรักของฉันมันอาบน้ำมาแทนแกแล้วทุกคน
นี่แน่ อันนี้มันอ่างน้ำฉันแกอยากได้แกก็ต้องไปทำอ่างเองสิ
ไม่นะ
แกไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนแกอย่าทำปลาปักเป้าฉันนะฉันขอร้อง
ฉันจะตีปลาปักเป้าแกให้ตาย
โอ้ยไม่นะ ไม่
ไหนอยู่ไหนฮะ
ทุกคนมาทำปลาปักเป้าเรา
ฮะ อยู่ไหนฮะ
ไม่นะไม่นะ
นี่นะนี่นะแกต้องตายให้หมดนี่
แก ทำปลาปักเป้าฉัน อย่า ไม่นะ
นี่แกไปดูปลาปักเป้าของแกสินะนี่แน่นี่แน่
โอ้ยไม่แกอย่าทำปลาเป้าฉันสิเฮ้ยทุกคนปลาปักเป้าเราตายหมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราขึ้นไปดูก่อนไม่นะทุกคน
นี่นี่ นี่ตีมาเอง เป็นเพราะปลาปักเป้าแกตายไปหมดเลย
เฮ้ยไม่ดูดิทุกคนไม่เหลือตัวเดียวเหรอเนี่ยทุกคนเราต้องจับตัวเดียวไปก่อนเดี๋ยวโอเคไม่นะไอ้เจ้าดูถ้าแกอยู่นี่แกคงตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวจับไปก่อนก็จะจับได้ทุกคนโอเคเดี๋ยววางน้ำคืนก่อนทำไมน้ำมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยทุกคน วางน้ำวางน้ำว่าไม่ได้ปล่อยไปแล้วกันทุกคนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงโอเคทุกคนเราต้องรีบหนีก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจ้ายักษ์มันจะมาฆ่าปลาปักเป้าตัวสุดท้ายของเราเดี๋ยวเราต้องจับปลาพวกนี้ไปด้วยไม่นะปลาพวกนี้ทั้งหลายมาเด้มาเด้มาเด้เร็วแกต้องไปอยู่กับฉันที่บ้านโอ้ไม่นะคนไอ้เจ้ายักษ์มันโหดร้ายบ้าเห็นไหมทุกคนโหดสุดๆจับให้หมดก่อนแล้วกันโอ้โหไม่นะเหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือ3ตัว4ตัวโอเคเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนทุกคนเอาน้ำก่อนมานี่หมดเลยไปเดี๋ยวเราหนีก่อนแล้วกันทุกคนไม่งั้นเจ้ายักษ์มันต้องมาฆ่าปลาเราหมดแน่ๆเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูสิปลาปักเป้าโดนฆ่าหมดเลยอะโอ้โห ทุกคนไอ้เจ้ายักษ์ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้วะเนี่ยมันเลวมากเลยไม่นะโอ้ยเดี๋ยวนะเอ้าตอนแรกทำไมปลาตอนแรกเราใส่ไปมันไอปลาเขตร้อนนี่มันหายไปตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ดีกลับมาครบเฉยอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านไปหาที่เลี้ยงปลาที่ใหม่ดีกว่าตรงนี้ไม่ work โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราต้องขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยตอนนี้ไม่นะโอ้ยเดี๋ยวอาหารเราก็มีในนี้ดีกว่าโอเคกินก่อนละกันโอ้โหเซ็งมากเลยทุกคนเราต้องไปหาที่เลี้ยงปลาที่ใหม่อะไม่งั้นปลาเราต้องตายหมดแน่เลยไอ้เจ้ายักษ์มันยิ่งโหดร้ายอยู่ด้วยทุกคนมันฆ่าปลาปักเป้าทีเดียวตายหมดเลยอะดูสิจากหลายๆตัวเหลืออยู่ตัวเดียวไม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนพี่ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายนะทุกคนนะไปหาที่เลี้ยงที่ใหม่แล้ว
โอ้ยเจ้าจิ๋ว